ช่วง จี พี Race Access Toyota Gazoo Racing Team Thailand ถือเป็นทีมแข่งโรงงานหรือ Factory Team หนึ่งเดียวของเมืองไทย ที่ได้รับการสนับสนุนจาก Toyota Gazoo Racing แผนกมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกของ Toyota ประเทศญี่ปุ่น ในช่วง จี พี Race Access สัปดาห์นี้ ทางรายการ World of Speed มีโอกาสได้เข้าไปถึง pit garage ของทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Team Thailand เพื่อพูดคุยกับคุณอาโต้ สุทธิพงศ์ สมิตชาติ ทีมบอส Toyota Gazoo Racing Team Thailand ซึ่งเป็นทั้งนักแข่งและผู้อำนวยการทีม ถึงภาพรวมและเป้าหมายบน track ความเร็วในปี สองพันยี่สิบสาม
ใน image นะครับก็ควรจะเป็นรถโตโยต้าที่ที่มีการตกแต่งมีการ modify ไม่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 ใช่ standard ล้วนๆ คงมีการปรับแต่งไปแล้ว ก็คือเป็นเหมือนเป็น sport sport version ของโตโยต้า แล้วก็เกี่ยวกับพวกการแข่งรถในแง่มุมของมอเตอร์สปอร์ต ในปี สองสิบสอง นี่เราก็แข่งในรุ่น จี ที สาม จี ที เอ็ม และ จี ที ซี โดยภาพรวมแล้วเนี่ยของเราตอนนี้เนี่ยมันแข่งไปสี่สนามก็เหลืออีกสี่สนามครึ่งคือกึ่งกลางพอดีคะแนนเราก็ยังอยู่ในขั้นโอเคอยู่ในในแถวหน้าอยู่ยังลุ้นแชมป์ได้อยู่ นะครับก็ มันก็ยังไม่จบมันยังมันยังเหลืออีกสี่สนามเราก็ต้องต้องทำเต็มที่ฮะ ที่สิงคโปร์เนี่ยถือว่าถือว่าเป็น เป็น race พิเศษ เป็น race ที่ที่ขึ้นมาเฉพาะกิจนะครับสำหรับทีมกาซูเองที่ไปเนี่ยเราอยากจะไป challenge ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปกติสนามเนี้ยมันไม่ค่อยมีรถ จี ที ไปวิ่งเลยยังไม่เคยมีรถ จี ที ไปวิ่งก็เป็นครั้งแรกที่มีรถ จี ที ไปวิ่งก็จะไปวิ่งดูว่าโอเคสนามอย่างนี้ลักษณะสภาพสนามอย่างนี้รถเราวิ่งได้ไหมเป็นยังไงเพราะว่าไม่มีการเก็บคะแนนเราไปเหมือนเหมือนกับเก็บข้อมูลมากกว่า คือ track เขาปลอดภัยนะครับปลอดภัยมากแล้วกว้างกว้างกว่าที่คิดเราเห็นในทีวีเนี่ยจะดูเหมือนว่าเป็น street circuit แล้วแคบแต่จริงๆแล้วกว้างมากนะครับแล้วค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ track ขับสนุกเพราะว่ามันมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ เกียร์สามเกียร์สี่แล้วก็เลี้ยวไปมีทางตรงเร็วๆความเร็วสูงเนี่ยก็มีแต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่อย่างเงี้ยก็สนุกดีครับสนุกก็อีกเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง ทุกคันนะคือคู่แข่งหมดเพราะตอนนี้ยังไม่ยังไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครที่จะมาคะแนนนำขาดยังมันยังไม่ขาดเราก็ต้องปรับไปเรื่อยๆฮะแต่ก็ถ้าปีนี้เนี่ยถ้าดูที่รถที่เร็วเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Audi Audi เข้ามาเยอะมากคู่แข่งเรามันทุกคันอ่ะคือในลงไปแข่งแล้วอ่ะรถรถด้วยนักแข่งด้วยทุกคนก็คือ competitor ของเราทั้งนั้นนะครับเราประมาทไม่ได้เลย สำหรับโปรแกรมของปีหน้านั้นก็ยังไม่ไม่มีที่ไหนออกมาชัดเจนนะฮะแต่ที่ ที่เราสามารถ confirm ได้อันหนึ่งก็คือไปนิวเบิร์กริง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเดือนพฤษภาก็เราก็เริ่มทำรถของปีหน้าแล้วนะครับก็เตรียมทำรถแล้วฮะก็จากนี้ไปก็เริ่มเริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วก็สิ้นปีคงได้เอารถนิวเบิร์กริงมาเช็คมาอะไรเพื่อมกราจะได้ส่งไปทางเยอรมันได้ส่วนโปรแกรมอินเตอร์อื่นก็ดูอยู่กำลังปรึกษากันอยู่ว่าเราจะไปก้าวไปในรายการอินเตอร์คงคงมีฮะคงคงมีเพราะว่าเราเราก็เตรียมรถที่จะไปลงอยู่แต่ก็ยังต้องคุยกับทางสปอนเซอร์คุยกับหลายๆด้านนะไม่ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่มีแข่งไปชนกับรายการอะไรหรือเปล่าก็ต้องเลือกดู คุณคุณต๊อดมาอยู่กับทางผมเนี่ยเราก็คุยกันมานานแล้วแล้วก็มีโอกาสที่ที่ต๊อดกับเอิร์ลแบมเบอร์ก็มาแต่คราวที่แล้ว มันมีอุบัติเหตุก่อนก็เลยทำไม่ไม่ไม่ได้แข่งต่อเนื่องทั้งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็คิดว่าน่าจะมีต่อไปมันไม่ใช่แค่ปีนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาอยู่แล้วก็ก็ต้องมีผลงานออกมาให้เห็น Toyota Gazoo Racing Team Thailand เนี่ยเราก็พยายามสู้เกือบทุกรูปทุกแบบอยู่แล้วในรุ่นที่ที่ในเมืองไทยเองในต่างประเทศเองเราก็พยายามลงไปแข่งขันมาตลอดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับก็ขอแฟนๆเป็นกำลังใจนะครับช่วยเชียร์ส่งกำลังใจให้พวกเราบ้างนะครับเราก็ จะทำเต็มที่ทุกรายการแล้วก็ทำให้ออกมาให้ถ้าไปต่างประเทศก็ทำให้เป็นชื่อเสียงของประเทศไทยครับ